มืทามื่อนเดมาเฮดก่อยๆเนาะกอยๆของพารคเีสันคะครัก่อนตั้งชุดก็เขาเอาเนาเนาะหยิบเมาเนาะใส่อยู่เดียวเจ็บกันเนาะก็ิบใส่กันกนิบใส่ครับพอเจ็ดทรก็ใส่รงมคเนา ก็ใส่ส้มนะครับนะข้างน้าก็มาใส่หองหวานค่ะเนาะข้างวนก็ใส่น้ำกใส่น้ำง่เนาะก็ใส่น้ำคนรัวค่ะนะ้งนก็จะเปนข้าคู่ค่ะเนาะเป็นข้าวคู่นาข้วู่ของพัดค่ะก็ใส่น้ำก็หอมน้ำขนาดนี้เล็กกับเล็ก็้ัวคูะ ก้อนก็ันอไว้สิครับก้นยาวก็ไม่ปฏิมาใส่บักพองนะเนาะอยู่เดียวให้กินขันาะใส่น้ำก็เพ็ดน้้ำใส่เอีกก็เพ็ดอีเนะขนาดนั้น va ser la trama แข็มปีจักเส้นถนนวเส้นทีนั้ก็เสร็จ้าหนึ่พักยืนด้วนะใฮ้ยส้นหนังมือหนังเป็นพระเอกสันขนาดนี้ไส่สุขะใส่หนก่งต่าขนาด้งก็จมีไว้แบบปู่เฮปี่ খাই মাটি খাই ในขนมรัะสานะได้เป็นก้อยหอยภาคอีสานในขนมก,กินกับคอ,อนิ้วกินจอมคอ,อนิ้วนะครับในขน,นคะนคนเห็น อะค่อันนี้ก็จะเป็นน้ำเพชรปูนะค่ะนาะน้ำเพชรปูใ like. ห้เป็นหน่อค่ะเนาะหน่อส้มนะค่ะน้ะน้ำเพชรปูไมเให้ก็เดี๋ยวคันหน้บสูงค่ะอัน้ก็เล็กเอนเดวเลยค่ะนาะกินจ้มคอนเดวนะอยู่จมหน้าค่ะน้อต้องเดี๋ยวันครับต้องเดี๋ยววันกับดิมอ้เมือนมันใด้แน่มันบอกย้อมมือนแล้วก็เล็เดีวค่ะนมน่นาค่ะนอันนี้ก็ให้หน้าไข่ป่นนนะค่ะน้ น่าได้ที่กินกินเตมทู้คนนะนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนี่ก็จะเป็นน้ำพริกปูขนาดนี่จะเป็นก๋วยหอยเนาะครับมี้นท์ขนาดนี่ขนาดข้าได้เพราะว่าใส่หอยนี่ฮะต้องข้าไม่ซุ้มพายึ่งซุ่มพะ